เฮ้ย MARU SHOP ร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Lemon Shop ร้านที่มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy กดเพชรใน map All Star และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย เฮ้ยทำไมมีเนตรดีๆ ใช้เยอะจังนี่เลยโลช็อปบริการสุ่มทุกเนตรแบบการันตี เริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น และยังมีบริการฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มเนตรสัตว์หาง แล้วก็ rank กับบริการอื่นอีกเพียบสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเกมก็อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนผมก็จะมาสรุปอัปเดตให้ทุกคนฟังนะครับว่าในอัปเดตนี้เนี่ยมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะฮะอย่างแรกเลยเนี่ยทุกคนก็เป็นโค้ดอยู่แล้วเนาะมีมาแจกให้กับทุกคนเนี่ยทั้งหมด 2 โค้ดนะครับผมเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ใส่เลยแล้วก็ไม่รู้นะครับว่าโค้ดไหนเนี่ยมันได้อะไรบ้างเนาะแต่ที่รู้เนี่ยให้เตือนไว้ก่อนนะครับใครที่มี spin เก่าอยู่เนี่ยรีบใช้ก่อนนะเผื่อมันให้ spin มาเยอะนะฮะแล้วแบบมันเกินอ่ะเกินที่มันกำหนดไว้อ่ะ spin พวกนั้นเราก็เสียฟรีเลยนะเราแบบหายไปเลยอ่ะทุกคน อันนี้ก็ถ้าสมมุติใครไม่มี game pass มี500เนี่ยก็ใช้ไปสัก250เหลือไว้250กันเหนียวก็ได้ครับอะไรอย่างนี้เนาะ โอเคก็มีทั้งหมด2โค้ดเดี๋ยวทิ้งให้ใต้คอมเมนต์นะฮะแล้วก็อัปเดตต่อไปครับอัปเดตต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของอาวุธใหม่อาวุธใหม่เนี่ยจะมีอัปเดตเข้ามาทั้งหมด3ชิ้นนะฮะ จะมีนี่เลยประเภทของคุไนครับ นี่โกสโคราชินะโกสโคราชิคุไน อะไรอะอาซาราชิโอเคอาซาราชิคุไนนะฮะ เนี่ยพวกอาวุธหรือบัตรลายใหม่เนี่ยใครที่ได้มาเนี่ยสามารถส่งมาให้รีวิวได้นะทุกคน แล้วก็อีกอันนึงนะครับอีกอันนึงเนี่ยจะเป็นนี่เลยทุกคน Stormbreaker นะฮะโอ้โห โอดินอะไรอะโอดินซันเบเกอร์ก็ อาวุธของลูกชายโอดินหรือเปล่า <laughs> อันนี้คือแปลมั่วนะ ก็คือว่าเหมือนเป็นการ spoil ไปในตัวทุกคน Stormbreaker มาแล้วรอบหน้าเนี่ยเราน่าจะได้เล่น Bloodline Thor กันนะฮะ Thor Love and Thunder เข้าโรงปุ๊บน่าจะได้เล่นแน่นอนเนาะ อีก2 เดือนนะมั้งทุกคน เฮ้ยไม่ อาจจะสักประมาณเดือนครึ่งอะไรประมาณนี้นะฮะอาจจะได้เล่น Bloodline Thor โคตรเท่ใครมีเนี่ยส่งมาให้รีวิวหน่อยนะทุกคนอยากจับ Stormbreaker นะครับ รอบหน้าอาจจะมีโยเนียหรือเปล่าอันนี้ต้องมาลุ้นกันเนาะ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับอันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นหอกของ3หางครับเอ้ยไม่ใช่1หาง gen 3 1หาง gen 3นี่เลยหอกอันนี้เลยทุกคนก็คือมันจะ drop จากบอสเลยนะฮะเหมือนกันเลย โอเค ประมาณนี้สำหรับอาวุธใหม่นะครับ แล้วก็อย่างต่อไปเนี่ยก็จะเป็นบัตรลายใหม่ครับ บัตรลายใหม่ 2 อัน อันนี้เนี่ยจะเป็นบัตรลายของ Doctor Strange นะฮะ ก็มีโอกาสออกอยู่ที่ 1/250 เป็นของ limited นะทุกคน ใครที่อยากได้เนี่ยรีบไปสุ่มนะครับ ก่อนที่มันจะหมดเขตให้สุ่มเนาะ แล้วก็อีกอันนึงครับ อีกอันนึงเนี่ย โอ้ มันอัพมานานมากแล้วนะ อันนี้เนี่ยครับ บัตรลายของชิโนะเนี่ย ชิโนะ limited นะ แต่มันไม่ใช่ชิโนะ limited นะทุกคน มันคือ skill มันแตกต่างออกไปเลยนะฮะ ใช่ มันไม่เหมือนอันเก่าเนาะ มันไม่ได้ย้อมแมวอ่ะทุกคนเอาง่ายๆ แต่อันนี้เนี่ยไม่เป็น limited นะ เราสามารถสุ่มได้นะครับ 1/200 ก็เหมือนเดิมครับ <laughs> ใครที่มีแล้วโชคดีสุ่มได้เนี่ย สามารถส่งมาให้รีวิวได้นะฮะทุกคนครับ แล้วก็นี่เลยฮะทุกคนครับ อัปเดตหลักๆเลยเนี่ย ในอัปเดตนี้เนี่ยก็คือการเดินไต่กำแพงนั่นเองนะฮะ ผมให้ทุกคนคอมเมนต์เลยว่าชอบหรือไม่ชอบอัปเดตนี้นะฮะ ผมรู้สึกว่ามันเวียนหัวมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวดูนะ เนี่ยพอเราขึ้นกำแพงอ่ะ มันจะปรับมุมกล้องให้เรานะครับ นี่เป็นแบบนี้ มันรู้สึกว่าโลกกลับไปหมดเลยอ่ะ ถึงมันจะปรับมุมกล้องให้เราจริง แต่ความรู้สึกของเราก็ยังรู้สึกว่า มันเอียงอ่ะทุกคน งงไหม คือมันปรับมุมกล้องให้เราเหมือนยืนบนพื้นก็จริงอ่ะ แต่ของทุกอย่างมันเอียงไปหมดอ่ะ เนี่ย เห็นปะ มันทำให้เรารู้สึกว่า ถึงมันจะปรับมุมกล้องอ่ะ มันก็ยังรู้สึกไม่ได้ดีขึ้นอ่ะ รู้สึกเวียนหัวด้วยซ้ำอ่ะ เนี่ย อย่างเงี้ย ทุกคนดูดิ เห็นปะ ใครเล่นแล้วเวียนหัวบ้างครับ โคตรเวียนหัวเลย ปรับมุมกล้องให้จริงอ่ะ แต่มันก็หลอกความรู้สึกไม่ได้ไง เพราะเราเห็นต้นไม้อ่ะ พวกต้นไม้มันเอียงอ่ะทุกคน เห็นปะ เนี่ย ถึงเขาจะปรับมุมกล้องให้เราเล่นง่ายขึ้นแบบนี้เนาะ แต่ครับ แต่ต้นไม้มันไม่ได้หลอกเราไง เห็นปะ ก็คือมันก็มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งครับ คือเราสามารถใส่ skill บนกำแพงได้แล้ว นี่ จากปกติอ่ะ มันจะจมไปกับกำแพงเลยเนาะ skill มันจะหายเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็สามารถ dash หรืออะไรบนกำแพงได้หมดเลยตอนนี้ PVP บนกำแพงก็ได้ครับ ต่อยต่อยต่อยอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็จะมีบาง skill เนี่ย บาง skill นะครับ ที่มันสามารถแบบ เวลาเจอสิ่งกีดขวางอย่างเช่นกำแพงอย่างเงี้ย มันก็จะไต่ขึ้นไปเลยนะ มันไม่ติดกำแพงแล้วครับ มันจะไต่กำแพงขึ้นไปเลยเนาะ อย่างเช่น ผมไม่มีอันนั้นอะแต่เดี๋ยวลองไอ้นี่ดูนะครับ แต่มันจะต้องเป็น skill พวกแบบประเภทแบบพุ่งนะครับทุกคนแบบพุ่งไปเลยอะไม่แน่ใจว่ามี skill อันไหนที่แบบมันพุ่งได้บ้าง เอาเป็นว่าทุกคนคงเข้าใจใช่ไหม เวลากด skill แล้วมันพุ่งอะพุ่งแบบเนี้ย เนี่ย อ่ะ แบบเนี้ยครับทุกคนครับ แล้วแบบว่ามันไปเรื่อยๆเนาะ คือมันจะขึ้นไต่กำแพงไปเลยครับ เนี่ย มันจะไต่กำแพงให้เราเลย แล้วก็อัปเดตต่อมานะครับ ก็เป็นการแก้โมเดลกระดูกของซูซานโอนะฮะ แก้ทุกเนตรเลยนะทุกคน แต่เนตรเนี่ยมันจะมี bug อยู่นิดนึงนะฮะ นี่เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ อย่างเช่นซาโตริใช่ไหม คือตอนแรกอะโครงกระดูกอะมันไม่ใช่แบบนี้ เนี่ยเดี๋ยวดูนะ ร่างสอง นี่ครับ ตอนแรกโครงกระดูกมันไม่ใช่แบบนี้ใช่ปะล่ะ เนี่ยที่แบบมันเป็นรูปร่างแบบเนี้ยทุกคน หรือมันเป็นอย่างนี้นานแล้ว น่าจะยังนะ น่าจะมาเป็นอัปเดตนี้หรือเปล่าครับ เพราะว่าอัปเดตก่อนๆเนี่ยมันไม่ใช่กระดูกนะ มันเป็นแบบ คล้ายๆอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งอะมันไม่ใช่โมเดลแบบเนี้ยทุกคน มันเป็นอีกโมเดลหนึ่งอะทุกคนคงเข้าใจใช่ปะ ประมาณนี้เลยครับ แล้วก็เนี่ยร่างเนี้ยร่างไอ้กระดูกเขียวเนี่ยมันก็แก้โมเดลกระดูกเหมือนกันเนาะ หรือไม่แก้ผมก็ไม่ค่อยชัวร์แต่ที่รู้อ่ะมันน่าจะแก้นะ เนี่ย เห็นปะ อุ้ย M1 16,000เลยหรอ อ๋อทุกครั้งสุดท้าย นึกว่า M1 16,000 โคตรแรง ประมาณนี้นะครับ คือมันแก้ทุกเนตเลยเนาะ แต่มันจะมีบั๊กอยู่นิดนึง ในเรื่องร่างครึ่งตัวครับ นี่ มันจะเอาอาวุธแทงตัวเองทุกตัวเลยนะ เป็นทุกตัวจริงๆครับ เอาอาวุธแทงตัวเองเนี่ย โอเค ประมาณนี้ ใช่เขาแก้ทุกเนตเลยทุกคน ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แค่ปรับแก้โมเดลนิดๆหน่อยๆเนาะ โอเคครับทุกคนฮะ ก็คือว่าสรุปอัปเดตทั้งหมดเนี่ย ก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าพูดตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยเนาะ โอเคทุกคนก็คือถ้าใครชอบเนี่ยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย